Double kill. Multi-kill.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมปืนที่ผมถืออยู่ในตอนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ยิงโคตรแรงเลยนะครับถ้าเราไปดูค่าสถานะในตัวรุ่นแรกของมันเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าค่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยที่จะมีอะไรพิเศษนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ดีเลยก็คือความแรงนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวรุ่นแรกเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ ช่องนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดถามว่าตัวแพทมันทำให้ดีขึ้นมายังไงใช่ไหมครับมันดีเพิ่มขึ้นมาแค่อย่างเดียวครับนั่นก็คือความแรงที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับจากเดิมเมื่อกี้ทำได้เพียงแค่ แปดจุดสี่ ตัวนี้จะทำได้อยู่ที่ แปดจุดแปด ถึง แปดจุดเก้า เลยนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรแรงนะครับท่านผู้ชมอ้อแต่ก็จะมีอยู่หนึ่งอย่างนะครับที่ต่างออกไปนั่นก็คือจำนวนของกระสุนปืนนั่นเองนะครับรุ่นดั้งเดิมนะครับจะมีเพียงแค่สี่นัดส่วนของแพทเนี่ยจะมีหกนัดนั่นเองนะครับเอาล่ะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเชิญรับชมความโหดของเจ้าปืนแพทคู่กระบอกนี้ได้เลยครับเอ็งเปิดเสียงเท้าอย่างนั้นเหรอโดนเข้าไปเลยก่อนเลยครับสองจึก ตอนนี้ศัตรูเขาเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ เป็นยังไงล่ะเพื่อนผมเกรียนไหมล่ะครับ <laughs> โอ้เขาวิ่งมาก่อนเลยว่ะเฮ้ยอ่าผมว่าผมคงต้องต้องถอยก่อนครับ อ่าเขาตัดเพื่อนเราไปก่อนแล้ว
Special point.
มันอยู่ในการคำนวณ โอ้โหไม่คิดว่าจะอยู่รู
No! Special point.
อ้าวเฮ้ย ได้ระเบิดฟรีซะอย่างนั้นครับ อ่าไม่มีใครเล่นโมงให้ผมใช่ป่ะงั้นผมถอยก่อนก็แล้วกันครับ เฮ้ยผมล้างแค้นเองได้แล้วเพื่อนฟาร์มาสคง อ้าวเรามีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ด้วยกันแล้วครับ นี่ศัตรูเขาไม่คิดที่จะเล่นสั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย แน่ยิงผมจากตรงไหนวะเพื่อน ผมคิดว่าผมยอมตายได้เลยก็ได้นะครับเนี่ย คือผมมีแค่ปืนพกไง ศัตรูเขาก็ยังไม่เข้าอีกนะครับ เฮ้ย ระบบเกมช่วยดูแลเซิร์ฟเวอร์หน่อยครับ เฮ้ย เกิดช้าอย่างนี้ผมก็อดได้ระเบิดฟรีดิวะ
Grenade.
ระเบิดฟรีผมมาแล้วท่านผู้ชม อ่า ได้มาหนึ่งลูกก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
Special point.
เฮ้ย กระสุนปืนดันไม่เกาะกลุ่มกันซะอย่างนั้นครับ
ภารกิจ
ขอบใจมากครับเพื่อนที่วิ่งให้ครับ เพราะเองวิ่งแท้ๆผมก็เลยรอด <laughs> เฮ้ย แต่คิวเราเนี่ยได้โคตรยากเลยนะครับ
Special point. Multi-kill.
โอ้โห ลูกซองพี่รับจบให้เองครับน้องๆ เพื่อนเอ็งส่องอยู่มุมนี้เนี่ยมันอันตรายเกินไปนะครับ เอ่อ เพื่อนมีใครสนใจจะดันกับผมบ้างหรือเปล่าครับ แต่นายต้องเดินนำให้ผมนะเพื่อน
Headshot.
ไปไหนเอ่ย อ้ายคนนึงไม่อยู่ ผมเล่นก่อนเลย อืม หันหลังให้แสงทันอีกแล้วครับท่านผู้ชม เออ ได้ระเบิดฟรีอีกหนึ่งลูก โอ้ อย่างนี้ค่อยยิ้มชื่นชื่นบานใจสักหน่อยครับ เออ เกิดเงินเรามีครับท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะครับเพื่อน โอ้โห ดันสุดสายครับท่านผู้ชม มีไม่อยู่หนึ่งคนครับ ผมเอาคนไม่อยู่ก่อนเลย โอเค รู้เรื่องครับ ติดแสงตัวเองขอโทษด้วยครับสหาย แต่ยังเดินเข้าได้อยู่นะครับเพื่อน แล้วพี่เดินยัดเลยไงน้องๆ อ้าวยังมีอีกหนึ่งคน อืม ฟาร์มาสอย่างนั้นเหรอครับ มีใครเขาเถื่อนได้เท่าเราอีกหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน โอ้โอ้ศัตรูเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม เล่นยาวกันต่อเลยครับ เพราะทีมผมเขาเล่นสะพานให้แล้วอ่ะ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดผมวางเป้าดีๆเนี่ยผมได้คิวไปแล้วนะครับน่าแต่ผมวางเป้าผิดไปหน่อยครับ ศัตรูเขาเล่นลิ้นว่ะท่านผู้ชม เขาแอบมุมอยู่ตรงเสาครับ แล้วมุมนั้นผมก็มองไม่เห็นด้วย
Headshot. Kill.
เอาดิเพื่อน อ้าวกระสุนหมดครับ ผมยิงเพลินเกินไปหน่อยครับ ขอโทษ อยู่ไหนล่ะครับเพื่อน โอ้โห โอ้โห ทำไมผมเถื่อนอย่างนี้ล่ะวะเนี่ย เพื่อนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนไม่ให้ไปครับ เฮ้ยเพื่อน อ้าว เอ็งยิงเพื่อนผมเหรอครับ ยังไม่หมดอีกเหรอครับเนี่ย เฮ้ยศัตรูอยู่ไหนครับ ซ้ายมือครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับคลิปในครั้งนี้ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าปืนพกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ คือรุ่นเดิมของมันเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะ พอมาเป็นรุ่นแพทที่เพิ่มความแรงเข้าไปด้วยเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับ สุดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ไอ้บ้าเอ้ย เอาพกไล่ยิงเขา เออไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเลยนะครับเนี่ยสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ